กรณีศึกษา Toyota Motors ที่มาและความสำคัญ ประวัติ Toyota Motor Toyota Motor Corporation เป็นบริษัทรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองโทโยตะ จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น ในเดือนมีนาคม 2557 โตโยต้ามีพนักงานในเครือข่ายบริษัททั่วโลกรวมแล้วกว่า 338,875 คน และในเดือนพฤศจิกายน 2557 ได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งใน 12 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก วัดตามรายได้ และตั้งแต่ในปี 2557 เป็นต้นมา โตโยต้ายังเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก วัดตามจำนวนคันที่ผลิต แซงหน้า Volkswagen และ General Motors ซึ่งในปีนั้น โตโยต้ารายงานว่าได้ผลิตรถยนต์คันที่ 200 ล้าน นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท นอกจากนี้ โตโยต้ายังเป็นบริษัทแรกของโลกที่มีการกำลังการผลิตรถยนต์เกินกว่า 10 ล้านคันต่อปี และโตโยต้ายังเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทุนญี่ปุ่นที่ใหญ่ และมีรายได้มากที่สุดของญี่ปุ่น การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม SWOT Analysis การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก External Environment Analysis ด้านเศรษฐกิจ โอกาส การปรับตัวสูงขึ้นของราคาน้ำมันทำให้คนหันมาใส่ใจในเรื่องของการประหยัดน้ำมันทำให้ยอดขายรถโตโยต้าเพิ่มขึ้นเนื่องจากจุดแข็งในเรื่องของความประหยัดน้ำมันของรถยนต์ ภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย ในระดับคนจ้างงานทั่วโลกก็เพิ่มสูงขึ้น และส่งผลทำให้ผู้คนมีกำลังการจ่ายที่สูงขึ้น และจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับแบรนด์อย่างโตโยต้า อุปสรรค คู่แข่งในตลาดและอุตสาหกรรมยานยนต์มีจำนวนมากขึ้น มีความขัดแย้งในส่วนแบ่งตลาดที่ค่อนข้างสูง ภาวะเศรษฐกิจโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้ภาวะเศรษฐกิจโลกปั่นป่วน คนตกงานไม่มีงานทำ ทำให้อัตราการซื้อรถยนต์ลดลง คนหันมาซื้อรถมือสองเพื่อความประหยัดน้ำมันและวัฒนธรรม
ด้านสังคม
โอกาส ผู้คนหันมาให้ความสนใจในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน และการลดคาร์บอนไดออกไซด์ จากค่านิยมของแต่ละพื้นที่ทำให้ยอดขายรถ SUV และรถยนต์ไฟฟ้าเติบโตขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของคนชนชั้นกลาง และคนรุ่นมิเลเนียล อุปสรรค รูปแบบการซื้อยังแตกต่างกันไปในแต่ละตลาดและภูมิภาค เนื่องจากความแตกต่างในด้านของวัฒนธรรม ภาษา และปัจจัยอื่น ๆ ภาพลักษณ์ทางสังคมที่ดี หมายถึง ความนิยมที่สูงขึ้น และยอดขายที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางสังคมยังส่งผลต่อรสนิยมและพฤติกรรมการซื้อของผู้คน ด้านการเมืองและกฎหมาย โอกาส รัฐบาลและประชาชนหันมาสนใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องของมลภาวะ โดยรัฐบาลอเมริกาเป็นผู้ผลักดันในการควบคุมปัญหามลภาวะทางอากาศ อุปสรรค การเก็บภาษีการนำเข้ารถยนต์ของแต่ละประเทศมีอัตราภาษีที่ไม่เท่ากัน ส่งผลทำให้อัตราราคาแต่ละประเทศที่ไม่เท่ากัน เสถียรภาพทางการเมืองในแต่ละภูมิภาค ส่งผลต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของตลาด ความไม่แน่นอนและความสับสนวุ่นวายทางการเมือง สามารถทำลายห่วงโซ่อุปทาน และเครือข่ายการขายได้ ด่านเทคโนโลยี โอกาส เทคโนโลยีเช่นโซเชียลมีเดียและเทคโนโลยีดิจิทัลในรูปแบบอื่นๆ ก็ส่งผลต่อการทำตลาดแบรนด์ของโตโยต้า อุปสรรค โตโยต้าจะต้องเพิ่มเงินทุนอย่างมหาศาลในด้านต่างๆ เช่น ปัญญาประดิษฐ์ IoT และหุ่นยนต์ เทคโนโลยีเพื่อความได้เปรียบในการแข่งขัน และยังเป็นการสร้างความแตกต่าง การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน Internal Environment Analysis ด้านการตลาด จุดแข็ง โตโยต้าเป็นแบรนด์ยอดนิยมที่มีผลิตภัณฑ์มอก.ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดในตลาดชั้นสูง และเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้านราคา มีราคาที่ไม่สูงมาก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้ว มีราคาที่ต่ำกว่า ซึ่งจะช่วยทำให้กลุ่มตลาดเป้าหมายนั้น มีการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย จุดอ่อน การสร้างภาพลักษณ์ของตลาดแบบเดิมยังทำให้ฐานลูกค้าเดิมยังมองว่าเหมาะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุไม่เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่น การร่วมมือกับรัฐบาลในการนำรถยนต์โตโยต้ามาใช้เป็นรถแท็กซี่ทำให้ความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ของแบรนด์ถูกลดทอนลง ด้านการผลิตและการดำเนินการ จุดแข็งโตโยต้ามี supply chain ที่ยอดเยี่ยมทั่วโลกและแข็งแกร่ง ห่วงโซ่อุปทานแบบบูรณาการ เป็นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์การผลิตโตโยต้ากำลังเพิ่มเงินลงทุนในการเพิ่มสายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า และเป็นผู้นำทางด้านการขับขี่อัตโนมัติ ระบบการผลิตของโตโยต้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Just in Time หรือ Lean Manufacturing System ถือเป็นระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูง มีเป้าหมายในการจำกัดของเสียอย่างสมบูรณ์ ด้วยการลดการสูญเสีย โตโยต้าสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตและการดำเนินการ ซึ่งนำไปสู่ผลกำไรที่สูงขึ้น ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ ทุกชิ้นต้องได้ผ่านการคัดสรร พร้อมทั้งการผ่านกระบวนการด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง โตโยต้ายังเพิ่มเทคโนโลยี AI และดิจิทัลมาใช้ในการผลิตทำให้ได้ประสบการณ์ที่เหนือชั้นกว่าสำหรับผู้ใช้งาน อีกทั้งยังเพิ่มอัตราการรักษาฐานลูกค้าให้สูงขึ้น โดยใช้ AI และเทคโนโลยีดิจิทัล มีแอปพลิเคชัน Greta ในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลอีกด้วย แบรนด์มีเทคโนโลยีขั้นสูง เท่าไหร่ก็จะยิ่งเข้าถึงฐานลูกค้าได้มากขึ้นเท่านั้น และความภักดีของลูกค้าก็จะเพิ่มสูงขึ้นตาม การพบความบกพร่องทางด้านคุณภาพและการออกแบบ ซึ่งผลให้เกิดความชะลอตัวของการผลิตในการอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ และยังมีความควบคุมด้านมาตรฐานและประสิทธิภาพการผลิตขององค์กรให้เป็นองค์กรสีเขียว ในการสร้างภาพลักษณ์ของการเป็นองค์กรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จุดอ่อน เนื่องจากโตโยต้ามีฐานการผลิตในต่างประเทศ และมีลูกค้าอยู่ทั่วโลก ซึ่งความต้องการของแต่ละประเทศก็ยังต่างกัน ทำให้การบริหารงานในแต่ละประเทศต้องแตกต่างกันออกไป ด้านทรัพยากรมนุษย์ จุดแข็ง บริษัทให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงาน โดยมุ่งหวังการให้บริการที่ดี มีคุณภาพ และปลอดภัย มีทีมงานวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี เป็นแบรนด์ที่เชื่อมั่นในแนวทางการสร้างมูลค่าที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ดังนั้นจึงมุ่งเน้นที่การพัฒนาทรัพยากรบุคคล เป็นไปตามหลักปรัชญาของโมโนสุกุริ มีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ด้านการเงิน จุดแข็ง โตโยต้ายังคงมีความสม่ำเสมอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา โดยเพิ่มจาก 18,583 พันล้านเยน เป็น 27,597 พันล้านเยน ซึ่งโตโยต้ายังต้องการการพยายามการผลักดันให้มีส่วนร่วมกับลูกค้าให้สูงขึ้น ผ่านการลงทุนในด้านการตลาด และการใช้ช่องทางดิจิทัลในการมีส่วนร่วมกับลูกค้า เช่น AI และเทคโนโลยีดิจิทัลมอบโอกาสใหม่ให้กับการทำการตลาด และมีส่วนร่วมกับลูกค้าให้มากขึ้น จุดอ่อน การจัดสรรทรัพยากรที่ไม่มีประสิทธิภาพ มีผลต่อการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้น ROE และ ROA ของแบรนด์ ซึ่งลดลงอย่างรวดเร็วในปี 2560 แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการจัดสรรทรัพยากรที่ดีขึ้น
ด้านการวิจัยและพัฒนา
จุดแข็ง การวิจัยตลาดในเอเชีย เป็นตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในศตวรรษนี้ โตโยต้าต้องให้ความสำคัญกับตลาดอินเดียและจีน เพื่อค้นหาการเติบโตที่เร็วขึ้นของตลาดเหล่านี้ ซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินเดีย โตโยต้าสามารถเพิ่มยอดขายและฐานลูกค้าได้ด้วยการลงทุนด้านการตลาด จุดอ่อน เงินที่ใช้วิจัยพัฒนาด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่อนข้างที่จะใช้เงินลงทุนที่สูงขึ้น เพื่อให้เทียบเท่ากับคู่แข่งขัน การวิเคราะห์คู่แข่งขันในอุตสาหกรรมของบริษัทโตโยต้าโดยใช้ Porter's Five Force Model 1. คู่แข่งขันรายใหม่ การคุกคามของผู้เล่นรายใหม่ที่เข้ามาในอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นมีต่ำมาก เป็นเพราะอุปสรรคในการนำเข้าและการส่งออกที่สูง นอกเหนือจากการลงทุนทางการเงินที่ขนาดใหญ่ ที่จำเป็นสำหรับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกแล้ว ผู้มาใหม่ยังต้องลงทุนในด้านของการบริหารทรัพยากรบุคคล การตลาดและซัพพลายเชน การสร้างความเสมอภาคในตราสินค้า และได้มาซึ่งฐานลูกค้าจำนวนมากยังเป็นงานที่ยาก ซึ่งสามารถทำไปไม่ได้ว่าจะล้ำหน้าไปกว่าเทคโนโลยี หรือโดยการลงทุนหลายพันล้าน กฎหมายยังทำหน้าที่เป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้ามาสู่แบรนด์ใหม่ๆ ยิ่งไปกว่านั้นแบรนด์ที่ดำรงตำแหน่งอย่างค่อนข้างก้าวร้าวในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดและฐานลูกค้า นอกเหนือจากการลงทุนอย่างจริงจังในการวิจัยและพัฒนาด้วยพวกเขาเหล่านี้ยังต้องลงทุนอย่างมากในด้านของการตลาดและการส่งเสริมการขายอีกด้วย 2. คู่แข่งขันระหว่างบริษัท ความรุนแรงของการแข่งขันทางการค้าในอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นมีสูงมาก เป็นเพราะจำนวนผู้เล่นจากต่างประเทศในอุตสาหกรรมมีอยู่สูง และส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งทางการเงิน ปัจจัยบางประการที่ยกระดับตำแหน่งของโตโยต้าได้แก่ ภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งทางการเงินวิศวกรรม และการตลาด 3. อำนาจการต่อรองของผู้ผลิตวัตถุดิบ อำนาจการต่อรองของซัพพลายเออร์ของโตโยต้าอยู่ในระดับที่สูง เป็นเพราะในขณะที่ซัพพลายเออร์เหล่านี้มีขนาดเล็กกว่าเมื่อเทียบกับโตโยต้าแต่ก็กระจัดกระจายไปทั่วโลก หากเป็นบริษัทขนาดใหญ่และไม่สามารถถูกแทนที่ได้ อำนาจในการต่อรองของพวกเขาก็อาจจะสูงขึ้น อย่างไรก็ตามซัพพลายเออร์เหล่านี้กระจัดกระจายไปทั่วโลก และไม่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินใดๆ ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินและภาพลักษณ์ของแบรนด์โตโยต้าเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่ลดอำนาจการต่อรองของซัพพลายเออร์ อย่างไรก็ตามโตโยต้าให้ความสำคัญกับการสร้างความร่วมมือระยะยาวของซัพพลายเออร์ โดยมองว่าซัพพลายเออร์เป็นพันธมิตร ถึงกระนั้นก็มีกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพแรงงานและอื่นๆ ที่ซัพพลายเออร์ต้องปฏิบัติตาม อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อและลูกค้า อำนาจการต่อรองของลูกค้าในศตวรรษที่ 21 สูงขึ้น เป็นเพราะสาเหตุหลายประการ ทั้งการแพร่หลายของเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตทำให้ง่ายต่อการเข้าถึง และลูกค้าก็มีข้อมูลทั้งหมดที่จำเป็นในการตัดสินใจด้วยปลายนิ้วของพวกเขา นอกจากนี้ขนาดของการซื้อแต่ละครั้ง อุตสาหกรรมยานยนต์โดยทั่วไปก็มีขนาดใหญ่ ด้วยเหตุนี้นอกจากกองทัพตัวแทนขายแล้ว แบรนด์ต่างๆ ยังทำงานอย่างหนักเพื่อให้บริการหลังการขายที่มีคุณภาพ แต่แบรนด์พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้ลูกค้าพึงพอใจและรักษาไว้ ปัจจัยบางประการที่ทำให้อำนาจการต่อรองของลูกค้าในกรณีของโตโยต้าลดลงได้แก่ ภาพลักษณ์ของแบรนด์คุณภาพของผลิตภัณฑ์และการตลาด 5. สินค้าทดแทน ภัยคุกคามจากผลิตภัณฑ์ทดแทนในอุตสาหกรรมรถยนต์นั้นมีต่ำมาก เนื่องจากรถยนต์เป็นยานพาหนะที่ใช้ขับขี่บนท้องถนน ซึ่งเป็นความจำเป็นของผู้คน ซึ่งยานพาหนะที่ใช้ขับเคลื่อนในปัจจุบันไม่สามารถทดแทนได้โดยตรง เช่น รถจักรยานยนต์ รถไฟ BTS MRT หรือแม้กระทั่งเครื่องบิน เรือ ยานพาหนะแต่ละชนิด มีข้อจำกัดในลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ทำให้ภัยคุกคามทางด้านนี้มีต่ำมาก การจัดการสินค้าสำเร็จรูปโตโยต้ามีศูนย์อะไหล่และโลจิสติกส์ในต่างประเทศทั่วโลก มีการจัดส่งชิ้นส่วนและคำสั่งซื้อหลายพันชิ้นในแต่ละวันจากเครือข่ายคลังสินค้าและศูนย์กระจายสินค้า โดยโตโยต้าตั้งข้อสังเกตในเว็บไซต์ว่า ศูนย์อะไหล่โตโยต้ายุโรปเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่เป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทาน ชิ้นส่วนในศูนย์แห่งนี้ตั้งแต่อยู่ในการดำเนินการโตโยต้าเป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีการดำเนินงานไปทั่วโลก โดยสำนักงานที่อยู่ที่ญี่ปุ่น ให้บริการลูกค้าทั่วโลกผ่านเครือข่ายการจัดจำหน่ายขนาดใหญ่ การตลาดและการขายโตโยต้าเป็นแบรนด์ระดับโลก และกำลังจะเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงที่สุดในศตวรรษที่ 21 จากแบรนด์รถยนต์อื่นๆ เพื่อรักษาตำแหน่งผลิตภัณฑ์ การตลาด และฐานลูกค้าแบรนด์จึงจำเป็นต้องลงทุนครั้งใหญ่ในด้านการตลาดและส่งเสริมการขายโตโยต้าใช้สื่อโฆษณาแบบดั้งเดิม และทันสมัยผสมผสานกันไป เพื่อโปรโมทแบรนด์และผลิตภัณฑ์ นอกเหนือจากเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของตัวเอง แบรนด์ยังใช้ช่องทางการขายและการจัดจำหน่าย เพื่อเป็นการตลาดที่ดีอีกด้วย กิจกรรมหลัก การนำเข้าวัตถุดิบเข้าสู่กิจการ รถยนต์โตโยต้าแต่ละคันประกอบด้วยชิ้นส่วนหลายพันชิ้นที่มาจากซัพพลายเออร์ทั่วโลก โตโยต้ามีการจัดการโลจิสติกส์ขาเข้าเป็นอย่างดี ผ่านเครือข่ายคลังสินค้า และเครือข่ายกระจายศูนย์สินค้าทั่วโลก การบริการ เป็นการบริการข้อมูล กิจกรรมส่งเสริม การจำหน่ายและการหลังการจำหน่ายของโตโยต้าให้ความรู้และแนะนำข้อมูลเทคโนโลยีของผลิตภัณฑ์โตโยต้าเบื้องต้น จากเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้าน รับฟังข้อเสนอแนะของลูกค้าเพื่อการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์และการให้บริการ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้านรถยนต์ ในกรณีลูกค้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สะดวกในการใช้รถยนต์ เช่น แบตเตอรี่หมดระหว่างทาง รถยนต์สตาร์ทไม่ติด ลืมกุญแจไว้ในห้องโดยสาร เป็นต้น การกำหนดกลยุทธ์ระดับบริษัท 1. การวิเคราะห์การจัดสรรทรัพยากรระดับบริษัท โดยใช้ BCG Matrix การจัดการทรัพยากรในระดับบริษัทของโตโยต้าซึ่งตกอยู่ในช่องดาวเด่น จากตารางวิเคราะห์ BCG Model พบว่าโตโยต้ามีอัตราคล่องส่วนการแบ่งการตลาดสูง มีอัตราเติบโตทางธุรกิจอยู่ในระดับสูง จึงต้องการเงินลงทุนในด้านต่างๆ ของธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เช่น การโฆษณาการขายการตลาด การทำการตลาด เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจให้เข้มแข็ง เป็นอันดับหนึ่งของตลาดธุรกิจในลักษณะเดียวกัน แบบนี้ตลอดไปจนโตโยต้ายังเป็นระดับหนึ่งในด้านการยอดขาย เมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจยานยนต์ เช่น Isuzu หรือ Honda 2. การวิเคราะห์วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ ความสัมพันธ์กับตาราง BCG Matrix โดยการใช้ Product Life Cycle จากการวิเคราะห์พบว่า Toyota มีการดำเนินการด้านตลาดด้วยการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก และภาพลักษณ์ในด้านของความเป็นผู้นำตลาดรถยนต์อย่างต่อเนื่องนั้นการทำการตลาดในขณะนี้ของ Toyota คือการเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และแบรนด์ Toyota ก็ยังยึดเป็นหลักด้วย เพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ของ Toyota จึงตกอยู่ในช่องเจริญเติบโต ยอดขายและกำไรที่สูง ซึ่งสัมพันธ์กับตาราง BCG Matrix ที่มีส่วนแบ่งการตลาดที่สูง สามารถพัฒนาตลาดโดยใช้เทคโนโลยีตลอดเวลา และสินค้าบริการให้ครอบคลุม กับการความต้องการของผู้บริโภคเป็นอย่างดี 3. การวิเคราะห์การวางแผนธุรกิจใหม่ โดยใช้ตาราง General Electric Models จากการวิเคราะห์พบว่าตกอยู่ในช่องที่ 1 หรือช่องกลยุทธ์การขยายตัวในแนวดิ่ง คือการวิเคราะห์ความน่าดึงดูดของอุตสาหกรรม จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก และ Five Force Model โดยในการส่วนของการวิเคราะห์ศักยภาพทางธุรกิจ จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน พบว่าความน่าสนใจของอุตสาหกรรมรถยนต์อยู่ในระดับที่สูง และศักยภาพของธุรกิจอยู่ในระดับที่สูง เนื่องจากธุรกิจมีกระบวนการผลิตที่ผลิตประกอบยานยนต์เอง ไปจนถึงการกระจายสินค้าส่งออกตั้งฐานการผลิตในแต่ละภูมิภาคทั่วโลก และมีการจำหน่ายผ่านร้านค้า และศูนย์บริการของตนเอง มีการให้บริการหลังการขาย เปลี่ยนถ่าย อุปกรณ์ และของตกแต่งยานยนต์อย่างครบวงจร เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ จากการวิเคราะห์ กรณีศึกษา Toyota Motors และหลายคนคงจะรับความรู้ เคล็ดลับมากมายของ Toyota ในการบริหารองค์กร ซึ่งหลายๆ คนก็อาจไม่เคยรู้มาก่อน กลุ่มของเราก็ต้องขอขอบคุณมากครับ ที่รับชมมาจนถึงวินาทีสุดท้าย Thank you for attention ขอบคุณครับ ผมนาย Kittitouch Kaewping รหัส 6006101316 ทำหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของการวิเคราะห์ คุณค่าลูกโซ่สัมพันธ์ของไมเคิล อี พอตเตอร์ และการกำหนดวิสัยทัศน์ภารกิจรวมไปถึงปัจจัยแห่งความสำเร็จ Key Success Factor ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพดุงพลศรีสุภา รหัส 6006101406 ได้รับหน้าที่วิเคราะห์กลยุทธ์ระดับบริษัทและระดับธุรกิจครับ
สวัสดีครับ ผมนายรวมศักดิ์ชัยชนะ รหัส 5706101407 ทำเกี่ยวกับการวิเคราะห์ SWOT ครับ
ผมนายณัฐยุทธรวยกร รหัส 5706101344 ทำงานวิเคราะห์คู่แข่งขันของพอตเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออมรักเก่าปิยพมรกุล รหัส 6006101486 ค่ะ ทำเรื่องการวิเคราะห์และบริหารงานโดยใช้หลักการ 7S Model ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์นิติชยารหัสนักศึกษา 6006101 328 วิเคราะห์เรื่อง STP ครับ